สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการตัดแบบเสื้อนะคะ เด็กชายคอโปโล นะคะกับกางเกงนะคะ ก็ให้ทุกท่านเตรียมนะคะ pattern ที่เราได้สร้างทิ้งกันไว้แล้วนะคะเมื่อคราวก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการตัด นะคะเสื้อคอโปโลมันก็จะคล้ายๆกับ เสื้อกิโมโน นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม นะคะอันนี้ด้านหลัง แล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะวิธีการตัด เสื้อตัวนี้นะคะก็ พับแบบนี้เลยนะคะ จับ ด้านตรงนี้นะคะให้เท่ากันแล้วใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ จับให้เท่ากัน กลัดนะคะ ให้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมันเท่ากัน นะคะวิธีการตัดนะคะก็ ตัด ตามเส้นนะคะที่เราขีด นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูกลัดอีก อันนึงก่อนกลัวมันเคลื่อน ตัดเลยค่ะ ส่วนที่โค้งนะคะ ก็โค้งให้สวยงาม ได้แล้วนะคะง่ายมาก เอาเข็มหมุดออก เห็นไหมคะ ได้ละ นะคะเวลาวางฝั่งนี้นะคะก็จะวางเป็นสันทบ เกรนผ้า นะคะ ตรงส่วนคอนะคะ ส่วนคอครูยังไม่ตัดนะคะ ครูจะตัดตอนที่เราได้ นำชิ้นแพทเทิร์นตรงนี้ค่ะไปวางที่ผ้าเราค่อยตัด นะคะตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวครูจะกลิ้งนะคะเอากระเป๋าออกมาก่อนนะคะ เอากระดาษที่เหลือนี่แหละค่ะ กลิ้ง เดี๋ยวครูขอตัดกระดาษนะคะ ใช้เข็มหมุดกลัด สักครู่นะคะ ไม้บรรทัด กลิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ขีดเส้นตามเส้นที่กลิ้งเลยค่ะ อันนี้ก็ทำปากกระเป๋านะคะก็วัดลงมานะคะ 1.5 เซนติเมตร คุณจะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวครูขอตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องลบเส้นเก่าแป๊บรู้สึกมันเอียง ปกติเวลาครูทำแพทเทิร์นใช้ ดินสอวาดนะคะครูจะไม่วาดแรงนะคะแต่ในกรณีที่ ทำคลิปตัวนี้ค่ะไม่ค่อยเห็นเส้นดินสอครูก็เลยทำให้มันเห็นเส้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ปกติแล้วครูจะ วาดแค่ครั้งเดียวนะคะ เห็นไหมคะกระเป๋า ปะเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็อันนี้ก็วัดลงมา 1.5 เซนติเมตรตรงปากกระเป๋านะคะแล้วก็ขีดเส้นไปเพื่อเป็นแนวเย็บ นะคะ ตอนนี้ เสื้อ เรียบร้อยแล้ว นะคะกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เข็มหมุด กลัดรวมกันไว้ก่อนเดี๋ยวหาย ต่อมานะคะก็จะเป็น กางเกงค่ะ เดี๋ยวครูขอ ใช้ไม้บรรทัด ตัดก่อนนะคะ กางเกงค่ะที่เราได้สร้างทิ้งกันไว้แล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แผ่นหน้า แผ่นหลังนะคะ แผ่นหน้าก็จะมีสาบ นะคะเราก็จะติดกระดุมตรงนี้นะคะ3เม็ดหรือ2เม็ดก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็มาเริ่มการตัดเลยนะคะวิธีการตัดนะคะก็ตัดตามเส้นที่เราขีด นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เส้นเฉียงตรงนี้ค่ะ มันลึกเกินไปนะคะครูขอ เอาออก นะคะ เอาออกสัก 1.5 นะคะแล้วก็โค้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงาม โค้งนิดๆนะคะ อันนี้ก็ ให้มันได้1เซนเอาออก1เซนนะคะ แล้วก็โค้ง เรียบร้อยนะคะเส้นนี้ก็ ขีดทิ้งไป ดูกันชัดๆนะคะ มันเป็นดินสอ นะ เริ่มเลยนะคะตัดเลย เดี๋ยวกัน นะคะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ พับ นะคะ พับชาย กางเกง ก่อน นะคะพับชายกางเกงแบบนี้ก่อนหรือถ้าใครเห็นว่า นะคะว่าตรงช่วง เป้าถึงชายกางเกงนะคะกางเกงมันสั้นไปนะคะ มันสั้นไปก็ต่อได้เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ครูตัดตรงนี้ออก นะคะ ต่อได้นะคะ เดี๋ยวครูขอต่อลงมาหน่อยก็ได้นะคะ ครูจะต่อลงมาสัก3เซนอ่ะ3ไหม3 เซน มันน้อยไป เห็นไหมคะครูต่อ ลงมา3เซน นะคะแล้วก็ ขีดโค้งใหม่ ครูได้ 2.2 นะ เดี๋ยวขีดโค้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็1เซนขีดโค้งใหม่ เสร็จแล้วนะคะพับชาย เส้นใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ ใช้กรรไกรตัดเลย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เผื่อลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการพับ ชายกางเกงเข้าไป นะคะ มันจะเป็นแบบนี้อ่ะกลับด้านก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะคะเวลาพับ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ มันก็จะรับ กับขอบตรงนี้พอดีนะคะ เห็นไหม กลับด้านมานะคะ ตอนนี้ครูยังไม่ได้บอกนะคะว่า ชายที่เผื่อลงมาเท่าไหร่นะคะครูเอาเผื่อลงมา5เซนติเมตรนะคะ พอดีเลย5เซนติเมตร ขีดเส้น ตัดเลยค่ะ จริงๆชายกางเกงตัวนี้เราก็เผื่อที่ผ้าได้นะคะแต่เรากันลืมนะคะ บางท่านก็วาง ผ้ายาวไปเลยโดยที่ไม่ได้พับผ้าเป็นสันทบขึ้นอย่างนี้นะคะกลัวกันพลาดนะคะ ก็เลยทำก่อน เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้ว นะคะ เช็คดูก่อน อันนี้ นะคะ แผ่นหน้ากับแผ่นหลังนะคะวางไว้อย่างนี้ นะคะ อันนี้1ชิ้นนะคะเวลาวางผ้านะคะ อันนี้1ชิ้นนะคะแล้วก็วางอีกชิ้นหนึ่งก็กลับด้านอย่างนี้ นะคะ วางอย่างนี้กับวางอย่างนี้ นะคะกลับด้าน แต่ นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กถ้าเอาแพทเทิร์นตัวนี้นะคะไปวัดนะคะวัดรอบสะโพก วัดขาของเขาถ้าเขาใส่ไม่ได้นะคะก็แบ่งครึ่ง นะคะเหมือนคลิป การทำแบบ กางเกงกิโมโนแบบเมื่อวานนะคะ ก็ อันนี้ครูสมมุตินะคะแต่ของครูพอดีแล้วนะแต่สำหรับบางไซส์นะคะที่มีปัญหาก็แบ่งครึ่งอย่างครูแบ่งครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแบ่งครึ่งแล้วก็ฉีกออกเลยใช้กรรไกรนะคะตัดออกไปเลย นะคะตัดออกไปเลยแล้วก็ขยายนะคะแบบที่ครูสอนเมื่อวานออกข้างแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำเสื้อการตัด แบบเสื้อและ กางเกงนะคะเสื้อคอโปโลนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ